ตัวแรกนะคะจะเป็นรองพื้นเดซี่ของเมลินดาตัวใหม่ล่าสุด ในขณะที่ตัวขวดเหลืองเบอร์ 01 จะมีความติดเหลืองโตอินมาแล้วค่ะต่อไปนะคะจะเป็น Cat Eye Mascara รูปกับกล้องตัวเล็กนะ แต่ว่ามีการใช้แฟลชเตรียมขึ้นรูปให้ดูว่าได้ออกมาประมาณไหนแต่อย่างที่ช่อง Gamiiz1 แล้วนะคะ วันนี้นะคะกลับมาพร้อมกับรีวิวอัปเดตผลิตภัณฑ์จากเมลินดา วันนี้เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 ตัว ตัวแรกนะคะจะเป็นรองพื้นเดซี่ของเมลินดาตัวใหม่ล่าสุด ตัวที่ 2 นะคะจะเป็น Dewy Blush Stick ของเขา มีทั้งหมด 6 เฉดสีเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมา swatch กัน Cat Eye Mascara นะคะ และตัวสุดท้ายจะเป็นตัว จริงๆ ตัวเนี้ยแกมทำรีวิวไปใน IG แล้ว แต่แกมจะมาใช้เพื่อนๆดูอีกหนึ่งรอบ อันนี้จะเป็น Soft Blending Liner ของเขา ซึ่งก่อนที่เราจะไปเข้ารีวิวทุกคน คือมีเพื่อนๆหลายๆคนมาคอมเมนต์ว่าอุ้ยไม่เห็นสีรองพื้นเลย ไม่เห็นสีลิปเลย คลิปมันมีความแบบเหลืองไป คือทุกคนฉุกเฉินมาก แล้วแกมก็คือขอโทษมากๆ สายไฟไฟใหญ่ของแกมมันไหม้ แกมสั่ง pre-order ไปแล้ว 30-45 วัน แล้วกว่าจะหา pre-order ได้อะมันยากมากสำหรับไฟตัวนี้ที่แกมมีใช่ปะตอนนี้มันเพิ่งเข้าวันที่ 8 แกมก็ไม่รู้จะทำยังไง แกมก็เลยใช้ iPhone ของแกมอะถ่ายกับไฟดวงเล็กของแกมไปก่อน ซึ่งมันอาจจะมีติดเหลืองบ้าง อันนี้แกมก็เลยลองมาถ่ายตอนกลางวันที่มันพอมีแสงธรรมชาตินะ แล้วก็ใช้ไฟตัวเล็กอะตบไฟช่วย ไม่รู้มันจะติดเหลืองหรือมันไม่เหลืองไงหวังว่าคลิปนี้มันจะโอเคคือเอาจริงๆปะคลิปนี้ถ่ายแบบว่า anxious แบบวิตกกังวลมากว่าแบบคลิปมันจะเหลืองเกินไปไหม แต่แกไม่สามารถรอ1เดือนโดยที่แกไม่ถ่ายคลิปอะไรลง YouTube ได้เลยทุกคน เพราะปกติแกจะต้องลงคลิปแบบทุกๆอาทิตย์พยายามอะตอนนี้ก็เลย ตื่นตระหนกเป็นพิเศษ แต่เราอยากจะมาอัปเดตผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดจากเมลินดา แกมีด้วยกันทั้งหมด 4 ตัวนะคะ ก่อนอื่นรองพื้นเดซี่เมลินดา มีด้วยกันทั้งหมด 5 เฉดสี แกมีแค่ 4 เฉด 1 2 3 4 ปกติตัวขวดเหลืองอันเนี้ยแกน่าจะใช้ประมาณเบอร์ 01 01 นะคะ สวอชออกมาจะเป็นประมาณนี้ จะเห็นได้เลยว่าเบอร์ 01 ของเดซี่ตัวใหม่จะมีความชมพูกว่าและสว่างกว่า ในขณะที่ตัวขวดเหลืองเบอร์ 01 จะมีความติดเหลือง เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่ขาวกว่าแกมและหาเฉดรองพื้นของเมลินดาไม่ได้นะคะ รองพื้นเดซี่มีมาแล้ว แต่ข้อเสียของโทนชมพูคืออะไรรู้ปะบางทีมันจะมีอาการแบบ drop drop นิดนึงสำหรับคนบางผิวสำหรับตัวแกมเองตัวนี้นะคะ สีแบบไม่ drop ไม่หมองเลย ใช้แล้วมีความรู้สึกว่าผิวผ่องนะคะ รองพื้นเมลินดานะคะ อันนี้ 30 ml ปะอันนี้แกมไม่รู้ปริมาณเท่าไหร่เดี๋ยวแกมต้องไปหากล่องก่อน แต่ว่าถ้าใครเคยใช้ตัวขวดเหลืองนะคะ ขวดเหลืองเนี่ยจะเป็นความ มีความวาว glow glow ปกปิดเห็นปะรอยสิวหายไปเลย เป็นความวาว glow glow ที่เหมาะสำหรับคนทุกผิวเลยเวลาทาออกมาแล้วผิวสวยมาก คือยิ่งเหงื่อออกอะผิวยิ่งผ่อง ตัวเนี้ยสู้ผิวมันๆ แล้วก็ทนอากาศประเทศไทย แต่สำหรับคนที่มีผิวมันแกมจะต้องใช้แป้งพับเซตเขานิดนึง ในส่วนของตัวรองพื้นเดซี่ Airy Fitting Foundation ตัวนี้นะคะ ตัวใหม่ล่าสุด รอยสิว คือเอาจริงปะความปกปิดอะพอๆกันเลย แต่แกมีความรู้สึกว่ารองพื้นเดซี่ตัวใหม่มันมีความโชว์งานผิวมากกว่า มันจะดูแบบว่าใสๆกว่านิดนึงนะคะ แกมขออนุญาตใช้แปรงของเมลินดาเนี่ยแหละ แปรงตัวนี้แกมชอบมาก ช่วงนี้แกมใช้บ่อย อันนี้คือเบอร์อะไรเนี่ย ไม่มีเบอร์แม่เป็นแปรงแบนๆอย่างนี้ เอ้ยมีเบอร์ดิแกมเขียนไว้ เบอร์มันหายไปแล้ว น่าจะเป็นเบอร์7หรืออะไรสักอย่างแกมได้คุณน้องคนนี้มา มันไม่มีเบอร์มาให้เลยสักแท่งหนึ่ง แกมก็เลยเขียนเป็นตัวอักษรเล็กๆไว้เบอร์7อะไรเงี้ย แต่มัน fade ไปแหละ แล้วก็เห็นไหมแกมเขียนไว้ แล้วก็ใช้เบอร์2นะคะ ในการเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ย ปึ้ง แกมรู้ว่าเพื่อนๆบางคนอ่ะจะไม่ชอบงานผิวๆ จะชอบความแบบปกปิดปกปิด รองพื้นของเมลินดา2ตัวนี้นะคะ คือปกปิดมากๆ แต่ว่าขวดเหลืองนะคะ จะมีความวาว glow glow ขึ้นมา โดนเหงื่อเนี่ยยิ่งผ่อง ในขณะที่รองพื้นเดซี่ตัวนี้นะคะ มันจะมีความ glow มีความฉ่ำ มีความเป็นน้ำน้อยกว่า เป็นงาน semi matte เกือบ matte แต่ไม่ matte เป็นความ matte ที่คนทุกผิวสามารถใช้ได้ แล้วก็เพื่อนๆบางคนที่มีผิวแห้งแต่ชอบรองพื้นเนื้อ matte นะคะ อันเนี้ยมันเป็นความ matte ที่ไม่ matte จนเกินไป มันไม่จับกับรอยแห้งแล้วคือ ผิวสวยแบบปกปิดมากๆ เพื่อนๆลองดูได้ว่าชอบงานผิวแบบไหน อันนี้คือแกมทาให้ดูจะได้รู้ว่า2ตัวนี้แตกต่างกันยังไง เช็ดด้านขวดเหลืองออกก็จะเห็นความแดงๆโผล่ขึ้นมา สีผิวที่ไม่สม่ำเสมอ มันมีความแตกต่างอยู่นะสองฝั่ง โหดมาก เอาจริงการปกปิด แล้วบางทีอะแกแบบไม่อยากให้นิ้วเปื้อน แกก็จะทำแบบนี้ไปเลย แล้วก็ปาดไปเลยครับ คอไปด้วย ไถหูไปด้วย เสร็จแล้วใช้เบอร์2เหมือนเดิมนี่แหละในการ วนๆเกลี่ยๆ จะเห็นได้เลยว่าเนื้อเขานะคะ มีความ matte แต่เกลี่ยไปอะคือลงไปบนผิวแล้วก็จะไม่ได้แห้งไวขนาดนั้น เพราะฉะนั้นมือใหม่ก็เกลี่ยได้ง่ายมาก แล้วนะคะ เพื่อนๆจะตบฟองน้ำลงบนผิวหรือว่าปล่อยน้องไว้แบบนี้เลยก็ได้ แต่ว่าแกมนะคะจะขอตบนิดนึงด้วยความที่ว่านี้เนี่ยเราจะมีไปงานแล้วเราจะต้องถ่ายรูปกับกล้องใหญ่อะไรเงี้ย แกมก็คือจะใช้วิธีนี้ คือแกมไปเรียนแต่งหน้ามาทุกคน เรียนแต่งหน้าแบบเสียตังค์เรียนแต่งหน้าอะไรเงี้ย ก็เป็นวิธีหนึ่งที่เขาใช้แกมก็เลยเอามาใช้บ้าง คือจริงๆเวลาเรียนแต่งหน้า ขั้นตอนมันจะเยอะกว่านี้อีกนะ แต่อันนี้ด้วยความที่ว่าเอ้ยเราไม่ได้แต่งแบบซีเรียสอะไรขนาดนั้น เราก็คือจะลดขั้นตอนบางอย่างออกไป อันนี้นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นฟองน้ำที่แกมซื้อมาจากไดโซะน่าจะประมาณ60 บาท มีมาตลอดแต่ไม่เคยใช้จนไปเรียนแต่งหน้านี่แหละแบบเอ้ยมันดีนะ เนียนมาก เนียนมากแบบรอยแดงแบบ ในส่วนของตัว Dewy Stick นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 6 เฉดสีนะคะ ถ้าเพื่อนๆดู Favorite ปีที่แล้วของแกมาจะรู้ว่าชอบตัว Rose ของ Hailey Bieber มากๆ แต่ตั้งแต่ได้ตัวนี้มาแกมว่าแกมชอบตัวนี้มากกว่า ด้วยความที่ว่าสวอตให้ดูนะ 01 มันปาดเดียวแล้วมันสวย pigment มันกำลังพอดี มันไม่ได้มีความโปร่งแสงมากเกินไป 2 สีสวยมาก 3 4 5 6 คือเอาจริงปะสีที่แกมใช้บ่อยมากนะ คือเบอร์ 01 04 แล้วก็ 06 ที่แกมชอบมากและแกมจับบ่อยมาก วันนี้นะคะ สีที่เราจะใช้นะ เดี๋ยวเราจะใช้เบอร์ 01 ก่อนนะคะ ตามด้วยเบอร์ 06 เบอร์ 01 ลงก่อน ซึ่งเวลาแกมลงนะคะ แกมจะลงปึ้งๆประมาณนี้ ไม่ได้ต่ำลงมามาก แปรงอันเดิมนะคะ เบอร์ 02 แล้วนะคะใช้เบอร์ 06 ลงหน้าแก้ม ปัดแก้มของเมลินดานี้นะคะ เม็ดสีคือ สวยมาก สวยมากแต่ยังมีความเป็นธรรมชาติ คือตัวนี้ถ้าเทียบกับโรสเนี่ย ตัวนี้สีจะแน่นกว่านิดนึง แล้วก็ไม่ต้องเอามาเติมซ้ำๆหลายๆ ครั้ง pigment จะมีความแน่นกว่า แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติเหมือนกันแกมก็เลยชอบ แล้วก็คนที่มีผิวมันนะคะ จะใช้ที่ปัดแก้มตัวนี้คือเขามีความเกาะผิวแหละ แต่คนที่มีผิวมันๆมันจะต้องใช้แป้งเซตนิดหนึ่ง ไม่งั้นมันจะมีอาการเคลื่อนหรือว่าไหลได้ แต่แกชอบเป็นไง เสร็จแล้วนะคะ ฟองน้ำแบบนี้นะ ปึ้ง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 กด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 เมลินดาเนี่ยเขาเอาตัวนี้มา Soft Blending Liner อันนี้จริงๆแล้ว มันจะใช้สำหรับอายไลเนอร์แล้วเขาจะมีแปรงแหลมๆมาให้ แกมชอบแปรงแหลมๆอันนี้มาก มันเล็กแล้วมันแกมขอกราบกราบและเรียนผู้บริหารของเมลินดา คือช่วยทำที่เขียนคิ้วแล้วเอาแปรงอันนี้ไปใส่ที แกมชอบแปรงอันนี้มากเลย แกมอาจจะเงียบไปเพราะว่าแกมจะต้องตั้งสตินิดนึงในการเขียนคิ้วคิ้วมาหนึ่งฝั่ง วันนี้จะไม่ได้เน้นแบบโก่งมาก ยังมีความมนมนหวานหวานจริงๆ เติมได้อีกนิดนึง ไปแต่งตามาเบาๆนะคะ แกมได้ทำการ prime ตาเรียบร้อยแล้วทั้งตาล่างตาบนด้วยความที่ว่าแกมเปลือกตามัน ถ้าแกมแบบไม่ได้ prime ตาก่อนอะตัวนี้มันจะมีอาการแบบว่าไหลเบาๆ เล็กน้อยเท่านั้น คนที่เปลือกตาปกติน่าจะไหว แต่แกมต้องใช้ eyeshadow primer เขาจะมีปลาย เพื่อนๆสามารถใช้ปลายเนี่ย ฟืดได้เลย ฟืดแบบนี้ soft liner แบบสวยมาก ซึ่งตัว soft blending liner นะคะ เขาจะมีด้วยกันทั้งหมดจำเฉดสีไม่ได้เดี๋ยวแกมขึ้นสวอชทั้งหมดให้ดู แล้วจริงๆ ตัวที่แกมชอบใช้มากๆเลยนะ คือตัวงานสีน้ำตาล แต่วันนี้เราจะใช้อายไลเนอร์สีดำเมลินดาเขามี palette นี้ใช่ไหม นี้เนี่ยก็จะทำให้อายไลเนอร์ของเรานะคะ มีความ soft ลงไปอีก แล้วก็มีความแบบติดทนนานมากขึ้นด้วย เพราะว่าเราใช้งานเนื้อฝุ่นๆนะคะ มาเสร็จน้องเขา เสร็จแล้วนะคะ แกมจะใช้อะไรที่แบบเหลือๆอยู่ตรงนี้นะ ขยี้ตาแบบนี้ใช่ปะแล้วก็ลงเลย ตาใหม่ใกล้ฉัน ใช้ความมุ่งมานะวิริยะมากๆ ตาหนึ่งฝั่งเป็นแบบนี้ คือมันต้องตั้งใจเขียนมาเลยนะ นี่คือความพยายามของแกมในการที่จะสร้าง dolly eye ให้ตัวเองใหม่ เดี๋ยวแกมจะไปทำอีกฝั่งหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกัน โตอินมาแล้วค่ะต่อไปนะคะจะเป็น Cat Eye Mascara เบอร์ 02 เขามีทั้งสีดำแล้วก็สีน้ำตาลนะด้วยความที่ว่าตาบนเราติดขนตาปลอมไปแล้วใช่ปะข้างล่างนะคะ จะบอกว่ามาสคาร่าตัวนี้คือทนมากแบบใช้แล้วนะคะ ไม่ไหลเลยอะ่ะ เออแกมทดสอบประมาณ 10 ชั่วโมงอะไรเงี้ย ไม่มีอาการไหลเลย เสร็จแล้วนะคะ อะไรที่เป็นแบบว่ากระดาษชู่ใช่ป่ะแกมจะเอาออกแบบนี้ คือเมลินดาเนี่ยเขามีตัวมาสคาร่าปัดคิ้วนะ แต่บางทีแกมขี้เกียจแกมก็จะประมาณนี้ ฟูๆไปเลยจ้ะ ปากนะคะ เครยอนเบอร์ 05ลิปลังโคมนะคะ 289 จะเป็นงานแดงๆก่ำๆเมลินดานี้เบอร์ 02 02 จะเป็นงานประมาณนี้ สดใสสดใสหน่อย อันนี้สีเหมือนดีออที่เป็นงาน lip oil มาก สวัสดีครับผม น้องแกมกลับมาแล้วนะคะ นี่คืองานผิวหลังจากผ่านมาประมาณ 8 ชั่วโมง ซึ่งอากาศร้อนถือของหนัก แล้วก็มีกิจกรรมทำเยอะมากวันนี้นะคะ แกมคือให้ผ่าน เพราะแกมมีความรู้สึกว่าตัวเนี้ยให้งานผิวเกือบ matte แต่ไม่ matte คือวันไหนที่แกมไม่ได้เตรียมผิวดีๆ แกมสามารถใช้คุณน้องคนนี้ได้ คุมมันติดทน 8 ชั่วโมงคือเอาอยู่แล้วผิวสวยมากปกปิด แล้ววันนี้นะคะ แกมีการถ่ายรูปกับกล้องตัวเล็กนะ แต่ว่ามีการใช้แฟลชแกมขึ้นรูปให้ดูว่าได้ออกมาประมาณไหน แกม love งานผิว แกมมีความรู้สึกว่างานผิวสวยมาก แก้มปัดแก้มที่เป็นงานครีมครีมนะคะ เขาก็จะมีหลุดๆออกไปบ้าง แต่ก็ยังเหลืออยู่ คือความติดทนแกมให้ประมาณ 7-8 ได้เลย แกมว่าแกมสามารถทาให้เข้มกว่านี้ได้อีก แต่ส่วนตัวคืองานครีมครีมแบบนี้มันใช้ง่าย มันเกลี่ยง่าย มันเนี่ยเกลี่ยนิดเดียวนิดเดียวก็คือเป็นธรรมชาติแล้วนะคะ เป็นตัวหนึ่งที่แกมจับบ่อยมากเลยนะ แล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่วันไหนที่แกมแต่งหน้าไม่ทันอ่ะ แกมจะพกน้องไว้ในกระเป๋า แล้วแกมก็ไปเติมเติมบนรถระหว่างวันอะไรเงี้ย อันนี้คือ love มากนะคะเมลินดา Soft Blending Liner ถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่มีเปลือกตามันหรือคนที่มีผิวมัน ลงโดยที่ไม่ได้ใช้ eyeshadow primer หรือไม่ได้มี base ที่ช่วยทำให้น้องเขาเกาะผิวอะจะมีอาการไหลเกิดขึ้น แต่วันนี้เราลง eyeshadow primer ไปเพื่อเห็นปะท้ายและท้ายสุดนะคะมาสคาร่าวันนี้คือไม่ไหลเลยแม้แต่นิดเดียว ใช้เวลาประมาณ 8 ชั่วโมงในการใช้ชีวิตใช่ปะแต่ว่ามันจะมีบางวันที่แกมใช้ชีวิตประมาณ 14 ชั่วโมง คือลองใช้น้องเขานะคะ ก็ไม่ไหลเองเหมือนกัน ปัดคิ้วก็ได้ ปัดทั้งล่างทั้งบนไม่ไหลเลย มี 2 สีให้เลือกสีดำกับสีน้ำตาล จบวันกับงานผิวนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจ เพราะว่าน้องเขาเพิ่งออกมาใหม่ จริงๆแอมทำรีวิวไปใน TikTok แล้วแหละ แต่ว่ามาให้เพื่อนๆดูใน YouTube ด้วยสำหรับคนที่ชอบดูวิดีโอยาวๆ แกมหวังว่าคลิปนี้ แสงไฟมันจะโอเค แกมพยายามทำให้มันแบบไม่เหลืองอะแกมพยายามทำให้มันดูเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะ แกหวังว่ามันจะโอเค แล้วก็ finger cross ให้สายไฟของเรามาไวๆ ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยที่มาคอมเมนต์ให้กำลังใจแกมแล้วก็ส่งกำลังใจให้แกมนะคะก็ปกตินะคะแกมทำรีวิวเครื่องสำอางใหม่ๆสกินแคร์ใหม่ๆตลอดถ้าชอบคอนเทนต์นี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากเปิดกระดิ่งการแจ้งเตือนช่องน้องแกมด้วยตัววันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันวิดีโอหน้า วันนี้ก็ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ